จริงเหรอ อันนั้นยังไงอ่ะ
ไม่ลองลองอ่ะ
ทีทีทีละคน
อ่ะสองคนไม่ไม่ไม่เนี่ยเราเราไปยืนกับขุงขิงเลยไปยืนกับขุงขิงเลยเออเออดูก่อนไม่ไม่ไม่ใช่น้องสามน้องสามเล่นอันเดียวเล่นอันเดียว
เอาดิ เหรอ
อ๋ออันเดียวอ๋อเออก็
ใช่ใช่ช่วยกันตีเป็นคู่ก่อนก็ใครยืนโซน
โอเค
ไม่
โซนซ้ายโซนขวาก่อน
ไม่ได้ดิถ้าตีเป็นคู่มันมีเชือก
ได้ได้ได้
พี่ผู้หญิงเล่นกัน
เราไม่ไม่เออเราตีให้มันเป็น
ให้หนู
นี่เป็นครั้งแรกนะดูรูเลยเพื่อนๆไม่ไม่น่าจะได้เคยเห็นครั้งแรกที่เก็บ
มันยังไงอ่ะ
เกิดมาไม่เคยเก็บของ
มันตียังไง
อ๋อคนดีค่ะ
ใช่ครับครั้งแรกที่เก็บ
เป็นคนดี
อืมช่วยจดจำภาพนิ้วหน่อย
<laughs> ปกติใช้แล้วก็วางไว้
ปกติคือทิ้งอย่างเดียวครับ
<laughs> แล้วมันก็วางไว้
เนี่ยเนี่ยให้ให้เนี่ยนักกีฬาเทนนิสตีเนี่ย
อ๋อเป็นนักกีฬาเทนนิส
ตียังไงคะ
ให้ออฟตีออฟน่าจะเก่ง
พี่ออฟซี่
ขึ้นเหรอ
ตีไปนู่นตีอย่างอื่นเป็นครับ
ตีอย่างเงี้ย
ตีเหรอตีไปเลย
อยู่ไหนอะเขาอยู่ไหนกัน
เออตีให้มันไปทางนู้นอ่ะ เออ
เขียนกลับมาเลย
เขาต้องตีแรงๆวะ
ตีแรงตีแรง
หลบนะ
จริงจริงจริงตีขึ้นมาหน่อยดีกว่า แรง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 ฟาดตบขึ้นมาเลย
ปวดนู่นเหรอ
เออได้เหมือนกันได้เหมือนกัน ตบเข้าไปหน่อยเลย
ยังไม่ทันได้ตีเลยอ่ะ
ยืนมานี่ยืนตรงเส้นเลย ตีฟาดแรงๆเลยฟาดแบบแรงๆ
โอ้
เอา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 ไปกินหมูกระทะเถอะ ไปแล้วเป็นไม้สองเดี๋ยวกิน พอมาแล้วก็ตี
ขอยืม อ่ะโอเค ไป
เอออะไรไปก็ได้
ไป มา
ระวังโดนไป
เอ้ยตีไม่ถูกอุ้ยสนุกสนุกหนูขอไม้สองหนูขอไม้สอง
ต้องต้องเห็นเพื่อนๆมีใครเคยดูว่าจะมีป้าคนหนึ่งรีวิวใน TikTok แล้วคือป้าแกตีแบบ
พี่แน่คะหนูขอขอไม้สอง
แบบ เฮ้ย โดนอะไรปะ
มือ เอาอีก ขอขอแรงแรง อุ้ยไม่ได้อ่ะมันต้อง รอจังหวะขึ้นมาก่อน
กลับ
อะไรกินหมดแล้วได้ไหม
ได้ได้เปิดเลยเปิดเลย
อ่ะฮะจอง you can.
โอเค พี่แน่คะหนูขอไม้สอง
นี่ ทำไมเราไม่ให้คนตีเป็นมาน้องสามมาโชว์
อ๋อหนูตีเป็นที่ไหนอ่ะ
พี่แดงรับไม้สองหนู
ฟาดแรงๆไปเลยฟาดขึ้นไปเลยเออ
sorry หนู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 จะหลบให้
ไม่ไม่ยืนนี่เลย นี่ เอฟ ซี เราคนแก่น่าจะเล่นเป็นเยอะ ปอก ไม่ไหววะหมดแรง
พ่อหนูเล่นเทนนิสเก่ง
เออ เอ
โอ้โห
อไม้ขูดไม่เป็นไร
ไม่ขูดไม่ ขูด
บนฟ้า โอ้
เฮ้ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งอัน
ไปเอาเอาเอาแบบไปกลับให้ได้ไปกลับให้ได้โอ้ สิบทีแล้วค่อยกินหมูกระทะ ช่างมันพันๆนี้แหละ
หนึ่ง
ใจเย็นเย็นใจเย็นไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม
นี่นี่
ที่คนใจร้อนเลยไม่ได้
ยืนยืนยืนตรงเส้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 น
อ่ะช้าๆ
นี่ ฟาดขึ้นมา
อุ้ย
เออเออเออ
มันลาแล้วเขาขอจอต่อไป
โยนโยนอย่างนี้นะ
ฟาดขึ้นมา
โยนอย่างนี้
เออ
โอ้
อ่ะน้องสั่งไป บาดเจ็บอะไรอย่าว่าพี่นะ
นี่ไงหนูต้องเล่นตรงนี้
อ๋อนี่นี่นี่ลบลบ
อ่าอุ้ยได้แล้วนี่
แซวๆนะเพื่อนเพื่อนแก่แต่น่ารัก ผมก็แก่แล้วเราแก่แล้วจริง
ทุกคนมาดูทุกคนค่ะพี่แน่หันมาทางนี้หนูจะเล่นให้ทุกคนดู ลุก ดูนะ อ๋อเข้าใจเข้าใจ
ระวังมันพันกัน
น้องสาวมาลองเร็ว
อันนี้นี่เออเห็นป่ะ
เฮ้ยน้องสาวเล่นเป็นนี่มา เฮ้ย
ฟังเราตีช้อนง่ายๆเลยอยู่ถอยแค่นี้แล้ว
นี่อยู่ไปแค่นี้
ไม่อยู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 ่
อ๋อ เหมือนตีแบตเหรอ
เออตีงัดขึ้นมาเลย คุณขิง
เธอไม่กลับมา
ปุ้งมันไปขึ้นมานู่นเลย เยี่ยม เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บไปรถมารถมาบอกรถก่อน บอกครับบอกรถค่ะโทษครับ
ขอโทษค่ะ
ไม่แค่แค่หลบ เดี๋ยวไปหาร้าน
เอ้ยสนุก
นี่เล่นเล่นเกมนั่นนี่เลย
น้องสามมาตรงนี้แล้ว
บนตรงจุดนู้นตรงจุดนู้นน่ะ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ไปกินก่อนดีกว่าไปแล้วก็จะได้อ้วกแตกทีเดียว
ไง
นี่ดูนี่
สนุกนะ
อ๋อนักเทนนิสครับมาแล้วครับนี่
มันไปไม่ได้อะ ทำไมไงเฮ้ยมันอยู่ในกายที่ไหน
เฮ้ย
นี่มันเข้าไปได้ยังไงอ่ะ
มันเก่าแล้วไม่เอ็นเอ็นกรอบ
เฮ้ยไปไหนกันอะ
ที่ใครเคยเห็นไหมเทนนิสเห็นไหมมันมีเยอะมากเลย
สงสัยแรงเยอะ
ทุกคน
ลองซื้อแบบ
เฮ้ยมันอยู่ยังไงมันเข้าไปข้างในไม้ใช่ไหมว้าย แบบ ทุกคน
น้องสามอ่ะตัวนี้ไปเล่น
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่นายว่าใหม่หายไปเอาไปหาเลยหายเล่นหรอ หนูไม่หิวข้าวหนูก็จะเล่นอย่างนี้แหละสนุกเลยหนูชอบอะสนุกอะเฮ้ยพี่นายไม่ออกอ่ะ
เอามาอะไรมันถูกแช่ไว้ไหน
อ้าวทำไมไม่เอามือขึ้นนะ
ขี้เกียจแก่แล้วเดินไปแล้ว
ต่ำไปเรื่อยๆ ปวดไม่กลับเลย เหนื่อยมันเหนื่อยเหมือนกันนะทุกคน ตั้งใจตั้งใจ เต้นยากอยู่ เขาบอก ได้ทีเดียว ใช่หายไปเลย <coughs> คุณตีตรงพื้นแล้วมันต้องตีตรงไหนอ่ะ เขา ให้ตีกับแบงค์เปล่าน่าสนุกพี่แบงค์ ไม่แน่ใจมาทุกคนเอาใหม่ เหนื่อยเหมือนกันนะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยถ้าตีตีเป็นเหนื่อย
ไม่เป็นไรค่ะ โอ้
มันเบากว่า
พี่นายเล่น
คู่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 
คู่เหรอเล่นยังไงคู่อ่ะมีฝั่งนู้นเลย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
พี่นายไม่หิวข้าวเหรอ
ชิมาชิมาชิมาดาดาตะ ตรงทางขับเข้ามาเห็นไหมที่มันเป็น ร้านอ่ะ
พี่นัททำลานเทนนิสเราชวนหนูมาด้วยนะ หนูเคยเล่นอยู่ นิดเดียว แต่ดูเหมือนไม่เคยเล่นเลย
มือไม่ดีได้มือเดียวนู่นนู่นดีกว่า
ไปไหนอ่ะ มันทำไมให้มันกลับมายังไงคะ
ก็ตีมันไปตรงๆอ่ะต้องถามต้องถาม เอฟ ซี ที่เล่นเป็นเพราะว่าเราเล่นไม่น่าจะถูกวิธี อ้าว
เราต้องตีให้กัน
เพื่อนๆไอ้แบบเนี้ยฐานมันต้องอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ตรงตรงเราเลยเนี่ย
เหนื่อยจัง เล่นยังไงคะ
เนี่ยน้องสามมาอยู่เรามาคู่เรา
อุ้ยได้แล้วเข้าใจอยู่ ไม่เข้าใจ
เล่นให้สนุกขออนุญาตไปกินข้าวก่อน เล่นเก่งมากเล่นตีตีให้มันตรงตีมันตรงมันก็กลับมาตรง
มันเหนื่อยอะ
ตีตรงๆมันก็กลับมาตรงแค่นั้น
ทุกคน เอาฐานมาใกล้ๆ ปรับเชือกด้วย เหนื่อยเหมือนกัน เดี๋ยวกลับมาทุกคน อุ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ ไปเอาน้ำก่อน หาน้ำเปล่ากันทุกคนไป อุ้ยพี่น้องขอบคุณค่ะ
สวย สวย 이쁘대요. 예뻐
ก็ ฐานต้องอยู่ใกล้เท้าเรา อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว มันก็จะกลับมาหา โอเค เข้าใจละ เดี๋ยวไปเล่นใหม่ ไปเล่นใหม่ เดี๋ยวไปเล่นใหม่ หยิบน้ำก่อนนะคุณ น้ำเปล่า แป๊บนึงนะ ร้อนมากเลยข้างนอกทุกคน เข้าใจ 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 เจอพี่ชายตะกี้เขาเล่นอยู่ด้วยกันไง อายุน้องยังหอบ เคย อุ้ย
สักยี่ห้าพี่ confirm แล้วกัน
อืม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 
ขอบคุณครับ
อุ้ยพี่แน็กใจหนูขายของจริงแล้วเหรอ
อืม
หนูจะมาหนูจะกินชามาสักสี่แก้วก่อนมา
เออมามาแบบปกตินั่นแหละเดี๋ยวล้นเกิน
เอ้าพี่แน็กไปไหนดีดๆไงพี่คง
อืมอืม
<laughs>
อืมอืม
พี่คงคิงขายเก่งทุกคนบอก
ถ้ามันไม่เป็นขวดนะอร่อยมากเลย
ผมว่าอร่อยอันเนี้ย
แบบพี่ไม่ ชอบกินถั่ว
พี่โมนาน่ารัก พี่โมนาน่ารักตลกมากหนูยังเข้าไปส่องเห็น
ผมได้ช็อกโกแลตจากพี่มากเลย
กุ้ง
หายไปสักพักหรือเปล่าคะไม่เห็น
ดีว่าของดีแน่นอน
ผมเลย
เลย
ของนอกอันนั้นอ่ะ
เอาไปแลกกับแมว
อืมอืมคุ้มคุ้ม
เจอ รอดูเลยขอบคุณค่ะคุยกับตัวเองไม่เป็นอะ
เพลง น้อง คงขิงแก้อะไรเยอะป่ะหรือไม่เยอะนิดเดียว
อ่ามันมีช่วงบาดหูนิดนึงพี่
จำเกิน
อ่าอ่าพี่ว่าเดี๋ยวแค่พี่ว่าต้องมีเดี๋ยวดูว่า
พี่พี่โมนา
ไหนๆทำทั้งทีอ่ะดูเติมอะไรนิดหน่อยจุดไหนได้ก็ลองเอาให้มันสุดให้มันดีที่สุดอะเผื่อมีแบบ
นาน ไปบอกฝั่งนู้นหนูกลัวหนูไม่กล้ากดไปทุกคนหนูไม่กล้ากดไปให้พี่พี่ให้พี่เขากดมาเถอะหนูเกรงใจพี่เขา
ตรงไหนตรงไหนแล้วก็ต้องมาทำการบ้านดูด้วยว่ามีตรงไหนว่าเติมนิดหน่อย
เกรงใจ
ขอเติมใน